แน็กชาลียิ้มไม่หุบสุดดีใจกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ตนเองนั้นเนี่ยไปรอรับสาวกามินถึงสนามบิน เรียกว่าสาวกามินกลับมาครั้งนี้ อาจจะมีสถานะที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ เป็นอีกคู่ที่มีกระแสอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีและสาวกามินนั่นเองที่เรียกได้ว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยได้ไปรอรับทางด้านสาวกามินกลับจากประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านฝ่ายหญิงได้กลับประเทศเกาหลีไปนั้น ทางด้านหนุ่มแน็กชาลีก็ได้ออกมาตัดพ้อไม่ตอบแชทจนกลายเป็นประเด็นดราม่าลุกลามกันอยู่หลายวัน จนกระทั่งล่าสุดหนุ่มแน็กเองก็ได้ออกมาสรุปว่ารู้ตัวว่าความเป็นจริงนั้นตนก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกับฝ่ายหญิง พร้อมเผยว่าถ้ากามินจะกลับมาควรมีความชัดเจน ก่อนที่ต่อมาทางด้านสาวกามินเนี่ยได้ออกมาเปิดใจว่าถ้าจะคบใครสักคนก็ต้องพิจารณาจากอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเกิดว่าคบไปแล้วแต่ไม่ได้รักจะเป็นการทำร้ายอีกฝ่าย ซึ่งพอเจ้าตัวได้มารู้จักกับหนุ่มแน็กชาลีก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อทำความรู้จักและศึกษาดูใจกันให้มากยิ่งขึ้น และกลับไปที่ประเทศเกาหลี ก็เพื่อที่จะเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง เพื่อจะกลับมาอยู่ที่ไทยแบบยาวๆ และเรื่องของสถานะก็คือกลับมาครั้งนี้ก็เพื่อที่จะหาสถานะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆ ส่วนประเด็นดราม่าที่ผ่านมาก็เรียกว่าเสียใจอยู่บ้าง แต่เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่รู้จักผู้ชายที่ชื่อแน็กชาลีมากขึ้น ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแน็กซึ่งตัวเองไม่ใช่คนที่ perfect ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนด่าโดนดราม่าซึ่งกามินเองก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งล่าสุดค่ะ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี้เองทางด้านสาวกามินก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยอีกครั้ง โดยมีหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยไปรอรับที่สนามบินด้วยความดีใจ โดยใน Facebook และ TikTok เนี่ยของเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างแห่แชร์ความโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ เรียกว่าสร้างความชื่นมื่นกันไม่หยุดกันเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งทางด้านหนุ่มแน็กชาลีก็ยังได้ไลฟ์สดกลางดึกเซอร์ไพรส์แฟนคลับพากามินกลับมาบ้าน มีโมเมนต์ป้อนขนมให้กินกันด้วย และแฟนๆที่รอรุ้นและรอคอยรุ้นสถานะของคู่นี้ ก็หวังว่าการกลับมาของสาวกามินในครั้งนี้จะมีสถานะที่ชัดเจนตามที่เธอบอกอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันหน่อยดีกว่าค่ะ
พี่เอง คนลืม คนที่แล้วไม่เอาคนที่เขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไป
I'm come back คูบ Miss you so much, miss you, miss you. Welcome to Thailand. ทุกคน I say don't worry, every day don't worry. I want come back. My pen? ทุกคน Miss you too. Oh?
ซึ่งกลับมาเนี่ยผมก็เลือกของมีประโยชน์ให้เขานะ คือตอนตีหนึ่งขนมปังสังขยา นี่ we Thai Thailand really like because eat every night good don't have sugar อย่าขำนี่ don't have sugar we can eat night every day don't have sugar ดีข้อดีของนี่คือขนมปังสังขยาไม่มี ไม่มีน้ำตาล ว้าว ว่าไม่มีน้ำตาลล้วน
น้ำตาลล้วน
yes น้ำตาลล้วน
อืม น้ำตาลล้วน
อืม อันนี้คงจะเป็นอะไรที่แบบว่า หลายคนนะคงคงไม่ได้ปลื้มปลื้มอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องพูดตามความจริงอ่ะมีทั้งคนดีใจทั้งคน
จริงๆชิชิโนโน
เครียดเราก็ผ่านหลาย
ทุกคนจริงๆชิชิโนโน
ๆสิ่ง มาด้วยกันก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ชาลีโนโนชิชิ
ๆ ทุก ๆ อย่างไป ไม่ได้ทำให้อะไรมัน
No diet?
สวยหรู
ทุกคน want หนึ่งร้อยกิโลกรัม
เอาเป็นว่า ถึงเวลาที่ผมจะทำสิ่งที่หลาย ๆ คนคงจะเซ็งและเครียดที่สุด เพราะผมก็ยังหาคำตอบมันไม่ได้ว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่ผมเด็กอะ you know when I'm young I แบบเอ๊ะแบบ I didn't I didn't know I don't know แบบ แบบ I don't know เฮ้ย
ผมอะไร
นี่มันปุ่มอะไรอ่ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาด้านหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยดีอกดีใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะแถมยังยิ้มไม่หุบอีกด้วยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ไปรอรับทางด้านสาวกามินกลับจากประเทศเกาหลีตอนนี้เนี่ยได้ถึงไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าไปรับด้วยตนเองที่สนามบินกันเลยทีเดียวละค่ะก็จะเห็นโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่หลังจากที่สาวกามินเนี่ยถึงประเทศไทยแล้วนั่นเองค่ะจนกระทั่งกลางดึกเนี่ยทางด้านหนุ่มแน็กชาลีก็ยังได้เซอร์ไพรส์แฟนคลับ ไลฟ์สดกลางดึกอีกด้วย เรียกได้ว่าก็มีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักแถมการกลับมาครั้งนี้ของทางด้านสาวกามินก็ยังจะอยู่ประเทศไทยยาวๆอีกด้วยค่ะแฟนคลับคนไหนที่รอรุ้นสถานะของทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าก็รอลุ้นกันต่อไปกันได้เลยค่ะเพราะว่าการกลับมาของสาวกามินนั้นเนี่ยเรียกว่าครั้งนี้สถานะต้องชัดเจนอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับคู่นี้เป็นกำลังใจช่วยเอาใจช่วยกันให้บ้างนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ